บัติธรรมไม่มียากมีง่ายนะครับ มีแต่ว่าเราสร้างเหตุให้มันมากพอ เหตุในการที่เราจะพ้นทุกข์หรือว่าดับทุกข์ในใจได้ก็คือการฝึกพัฒนาสติ ให้สติมันอยู่กับตัว ให้ระลึกรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับปัจจุบัน ไปฟังครูบาอาจารย์ ที่ท่านสอนธรรมะได้ลึกซึ้งเนี่ย สรุปเหมือนกันหมดทุกองค์เลยผมฟังดูเนี่ย คือฝึกสติ มีสติอยู่กับตัว อย่าอย่าปล่อยให้ใจมันลอย ไปไปในในอารมณ์ไปไปปรุงแต่งจนเกิดความรู้สึก ชอบชังขึ้นในใจอ่ะ เนี่ยเราฝึกพัฒนาสติให้มันให้ให้จิตมันอยู่กับปัจจุบัน ฝึกนานแค่ไหนครับ ฝึกจนจนกว่าจะตาย จนหมดจนหมดลมหายใจแหละให้มันตายไปกับลม ให้ตายให้จิตมันอยู่กับปัจจุบัน ถามว่า แล้วแล้วมันจะได้อะไร คือปฏิบัติธรรมนี่มันไม่ได้อะไรเลยนะครับ มันมีแต่ความ รู้เท่าทันอารมณ์แล้วก็ปล่อยวาง ปฏิบัติแล้วไม่ไม่ได้ไม่ดีไม่มีไม่เป็นอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ มีแต่สติล้วนๆเหลือแต่จิตสติล้วนๆอยู่กับปัจจุบันแค่นั้นเอง แล้วก็ไม่มีทั้งอดีตอนาคตนะครับ การปฏิบัติธรรมเนี่ยมีแต่ปัจจุบันอย่างเดียว ส่วนมันจะ เป็นยังไงหลังจากนั้นเนี่ย เราคือเดี๋ยวนี้ผมไม่คิดเนาะมันก็ไม่ไม่ใช่ไม่คิดมันก็คิดอยู่ แต่ว่ามันคิดอย่างเงี้ยน้อยลงว่าทำแล้วต้องได้อะไรได้นู่นนี่เนี่ยนะผมปฏิบัติธรรมเนี่ยผมผมฝึกจิตเนี่ยผมฟังครูบาอาจารย์ท่านสอนแล้วก็ผมมาปฏิบัติเนี่ยผมก็สรุปได้แค่ว่า ไม่มีอนาคต ไม่มีทั้งอดีต นะครับหลวงปู่ชาท่านบอกงี้เนาะ จะก้าวไปข้างหน้าก็ไม่ใช่ จะถอยหลังกลับจะถอยหลังกลับหลังก็ไม่ใช่จะยืนหยุดอยู่อยู่เฉยๆก็ไม่ใช่ คือปฏิบัติให้มันหมดตัว ให้มีความรู้สึกว่าเป็นตัวเราและของของเราหลงเหลืออยู่ในใจเลย นะครับ มีแต่สติล้วนๆนะครับเนี่ยเนี่ยปฏิบัติเอาแค่นี้แหละนะครับไม่ต้องอยากได้ฤทธิ์ได้เดช ไม่ต้องอยากให้คนรู้จักหรือว่าเป็น คนยกย่องสรรเสริญนะครับเราฝึกตัวเราเท่านี้พอพอเราได้ผลแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปทำประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเอง มันจะมีเหตุปัจจัยให้เราได้มา มาพูดมาแสดงมา คุยแล้วจะมีคนเข้ามาหา เราตามที่เหตุปัจจัยตามที่เราเคยมีบุญสัมพันธ์กันแล้วก็ได้พูดได้คุยได้แนะนำกันนะครับ คือทุกวันเนี้ย มันเครียดกันเยอะ <laughs> เห็นไหมในในสื่อโซเชียลเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในโทรศัพท์ไงนะครับ ถ้าเราไม่มีสติแล้วรู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบันเนี่ย มันจะไหลจิตมันจะไหลไปกับอารมณ์ง่ายนะครับ เราเราไอ้แค่ทุกเรื่องของตัวเองก็พอแรงอยู่แล้วเนาะ มันเป็นทุกเรื่องของคนอื่นไง เรื่องของเนี่ยทุกวันเนี่ยมันมีข่าวมีอะไรมาปุ๊บเนี่ยประเด็นขึ้นมาทางสังคมเนี่ยใจเราก็ไหลไปแล้วเราก็ไปปรุงหลงปรุงแต่งทำไมมันต้องมาโกงทำไมต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น มันไม่อยู่กับตัว สติมันล่องสติมันมันมันไม่ค่อยมีกันมันอ่อน เพราะนั้นทุกวันเนี่ย คนที่มีปัญญาก็เยอะนะผมดูอะนะครับแต่ว่า เยอะยังไงมันก็ยังไม่สู้คนที่แบบหลงไม่ได้นะครับคนที่แบบ ที่แบบไม่รู้ธรรมะก็โอ้โหมหาศาลนะครับ เพราะนั้น คนที่เดินบนเส้นทางสายธรรมแล้วก็ได้ถึงขั้นลงปฏิบัติพัฒนาสติเนี่ย ถือว่า เราโชคดีแล้วนะโชคดีมากเลยนะครับเพราะว่าเราอยู่ในในสังคมในโลกที่เต็มไปด้วยเรื่องและปัญหาทั้งภัยธรรมชาติทั้งภัยจากคน ถ้าเราไม่มีที่พึ่งทางใจเลยเนี่ยไม่มีหลักในการปฏิบัติเลยเนี่ย มันทุกข์